วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฮัลโหล มึงอยู่ไหนเอส
ทำอะไรพี่ชาย
อยู่ไหน เออเดี๋ยวกูไปรับแค่นั้นแหละไอไอเคมมาป่ะ
ไปไหนพี่
ไปกระทืบไปเหี้ยนั่นน่ะที่มันทะลึ่งไอ้เหี้ยเอสอะมาขึ้นมา
งานทีมเหรอ กลัว
มาขึ้นมาขึ้นมา
มันจะมีคนขายยาป่าวะพี่
หนีขายยามี
มีจุดสิบข้างบนแลนเหลืองอะพี่ เราไปแซมแรมดูไหมล่ะ
กูจะไปนอนแล้วตอนแรกเนี่ยแต่เข้าไปเนี่ย
เผื่อได้แบบเผื่อได้สักแสนนึงอะได้สี่แสนนะพี่ชายคนละสองแสนนะฟินฟินอะ
เกินเลยไอ้เหี้ย ห้าแสนอะ
ใช่เหรอเดี๋ยวลองเลี้ยวซ้ายดิพี่เนี่ยซ้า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 ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปดูหน่อยดิมีปะ
เกินอีกไอ้เหี้ยกูจะบอกให้ อย่าเลยกูรีบกูจะไปกระทืบไอ้เหี้ยนั่นก่อนแล้วเดี๋ยวไปนอนละ
ครับ ไหนมันมันอยู่ไหนมันคือแก๊งอะไร
จะไปหาไอ้เหี้ยเอสเนี่ยยังไม่รู้เลย
พี่อยู่ไหน
โทษครับโทษครับพี่พอเห็น
วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนไปพักละหยอก ผมจะลงไปเดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวผมน่าจะลงแล้วผมจะไปเล่นนั่งเล่น เกมยิงผมละ มัน stream ไม่ได้มัน lag อ่ะ พี่มันทำเฮี้ยอยู่เนี่ย
อยู่ที่โพหิน
คืออะไรครับ ไม้มันเอ้าคนดูมัน stream ไม่ได้จริงถ้า stream ได้ผมก็อยาก stream นะเอาจริงผมอยากเล่นให้คนดูนะ แต่มันคือมัน stream ไม่ได้มัน
เอสขึ้นรถ
มันมันมันจะ crash
เอสมึงขับดิ
เอ้ยมันมันมันกระตุกอะ
ขับเลยขับเลยทางไหนมึงขับไปเลย
ขับไปไหนอะหลังไหนบ้านมันอยู่ไหนอะ
บ้านมันอะ
บ้านใคร
ไม่รู้ บ้านใครเอสแก๊งไหน
มีเรื่องกับใครเนี่ย
DIEX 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 อยู่ตรงนี้ปะ
โอ้ยอย่าไปทำเขาเลย อยู่หน้าจีเหล็กอะ
ไม่เอากูจะชุดตีปูชุดตีปืนสิบชุดมันไม่จ่ายมันโดนแค่นั้นแหละ
ไปไหนเนี่ย
ก็ที่มันชนกูไงเนี่ยกูขับอย่างเงี้ยเนี่ยกูจะบอกเหตุการณ์กูขับอย่างเงี้ยเลยเนี่ยปึ๊บ นี่ชนกันตรงนี้เลยเพื่อน ชนกันเสร็จปุ๊บ
ตุ้ม
กูบอกมันว่า กูแล้วมันก็ขอจอดรถมาขอโทษกูใช่ปะแล้วพอจะแยกย้ายกันอะแบบช็อตจะแยกย้ายมันยิงปืนใส่กูนัดหนึ่งเป้งกูเลยขับไล่มันเลยจะไปยันด้าน เอ็ม ดี ตอนแรกกูคิดว่าเป็น เอ็ม ดี ไง
เออมึงรีบพากูไปหามันไป
ไปไหนเนี่ยก็ไปบ้านไดเอ็กดิเดี๋ยวพี่สลิงแตก
อ้าวก็เนี่ยหน้าโรงเหล็กไม่ใช่เหรออ๋อ
อะไรจีเลกวอต
สามแยกสามแยกเหรอสามแยกเหรอ
เออ
สามแยกค่ายทหาร
ค่ายทหารเออ
ก็เมื่อกี้กูจะไปอยู่แล้วโอ้ยสัตว์
Channel switched.
มึงจำหน้ามันได้ปะเอ็ด
ยิงใส่เท่ากับส้นตีนใช่เหรอมันตีได้เหรอ
จำได้ถ้าเห็นนะจำได้แล้ว
เจ๊ไม่ต้องเอาหรอกชุดตีปืนอ่ะตีไปไม่ติดอุ๊ย
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะขอห้าชุดก็ได้ปะ เอาออฟซิเดียนมาห้าร้อย
ใช่เหรอบ้านมันอยู่นี่เหรอโอ้บ้านมันยังหลังเล็กอยู่เลย
หลังนี้แหละ
กูอยากรู้มันจะทำอย่างนั้นเพื่ออะไรไงมึงเรียกแม่งมาดิ
มันจะอยู่ไหมล่ะ
ก็โทรพวิทหาดิ
มึงเรียกมันมาที่บ้านอ่ะ มึงโพสต์ทวิตไปเลย
ทวิตดิ ไอไอทวิตดิ
มึงโพสต์เอ้มึงโพสต์ทวิตเลยเดี๋ยวกูคุยให้มึงเรียกมันมา
กูอีกละ
ไอเค้กก็จัดการดิ
เอาเลยจัดการเลยไม่เอาไม่อยากเป็นตัวแหลม
เอเอสมึงพิมพ์ไปเลย โพสต์หาแม่งเลย ไม่เป็นไรกับมึงโพสต์หาแม่งเลยบอกให้มันมาไม่ต้องโทรให้ถ่ายรูปเอสวุ่นวายเดี๋ยวคนมาเยอะ คุยเงียบๆคุยง่าย
บอกไปไดเอ็กมาบ้านหน่อยครับจบอันนั้นอะจบเลย ไดเอ็กมาหน่อยคือเฮียอะไร
ๆมาหน่อยมาไหนอะเอส
ขอโทษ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 
มาหน่อย ฮะเบอร์ใครวะ
ไม่มึงเรียกมันมาบ้านด่วนเลยกูออกไม่ได้
โห
เออ
พี่ถือเทสแลกอยู่เปล่า
ถือว่าเปลี่ยนเบอร์
เอ็มดีเขามาขอเช่า
ได้ได้ว่าเขาเข้าสภาอยู่บ้านไดเอ็กแป๊บ
ให้เขาไปรอสภานะ
เออเออบอกเขาคอยแป๊บนึงขอคุยกับไดเอ็กแป๊บนึงอ่ะ
อย่าเดี๋ยวไปรอสภาเลยครับ
เอ้ย
ที่บ้านมึงดีกว่า
ไอ เอ็ม ดี ครับ เอ็ม ดี เอ็ม ดี เอ็ม ดี มาเขาชอบ
เอาหรือเปล่าเอส
โอ้ยไอ้มึงอุ้มกูไปดิอุ้มกูดิอุ้มกูดิ
อุ้มไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
อุ้มไม่ได้เหรออุ้มได้
ไอ้เหี้ยมันเซต
เดี๋ยวเอ้ยมันไม่มาวะ
กูออกไปจากตรงนี้
มันไปหน้าบ้านเราหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่ประตูหน้าออกไม่ได้เหรอ
เอาล็อกดีกว่า ไอ้เหี้ยให้เอสโพสมึนชิบหายเลย
มึงตายดิมึงทับได้ดิชาลีไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวรอเข้ามา
ไม่มึงอุ้มมาดิ
มันอุ้มไม่ได้มันทะลุกำแพงไม่อยากทำมันบั๊ก
เฮ้ยพี่เอสก็คอยหน่อย บอกกำลังมาเนี่ยไอ้พนมยงค์อ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงยังเข้าไปได้มึงก็รอหน่อยดิ
แล้ว
ไอ้พน
เหี้ยกูเริ่มหงุดหงิดแล้วเนี่ย
กูไหลเข้ามาได้ยังไง
เออเนี่ยมันมาเนี่ยพนมยงค์เนี่ย
เฮีย
มันพูดกับมึงว่าอะไรนะ
มันพูดแบบว่ายิงลมๆยิงลมๆครับยิงผมยิงลมผมยิงลม
มันไม่ขอโทษมึงเหรอ
ผมยิงลง
ๆมันขอโทษกูแล้วมันก็ยิงกูมึงเข้าใจปะ
ไม่มันยิงหลังจากยิงมันยิงมันจะยิงลมยิงเล่นแล้วมันยิงโดนมึงไม่ขอโทษมึงเหรอ
ไม่ใช่คือมันชนกันเสร็จปุ๊บมันขอโทษใช่ไหมแต่มันก็ยิงมาเม็ดหนึ่งเป้งเข้ารถกูกูเลยขับไล่มันเลย
เออ นั่นแหละกูหมายถึงว่าหลังจากที่มันยิง
แล้วมันก็ยิงตลอดทางเลยเพื่อน
หลังหลังจากที่มันยิงมึงอ่ะ มันขอโทษมึงไหม
ไม่ขอโทษกูขับไปถึงหน้าบ้านมันกูขับไปถึงหน้าบ้าน
นั่นแหละที่กูจะสื่อ
เอส เอ็ม ดี ใช่ปะมันบอกว่าขอโทษพี่ผมยิงลมๆผมยิงลมๆกูถามมันเลยว่าแหลมเหรอแหลมเหรอมันบอกว่าขอโทษ
ขอโทษมันขอโทษมึงยัง มันขอโทษมึงแล้วใช่ปะ
กูบอกกูกูถามมันก่อนว่ายิงยิงรถผมทำไมมีอะไรหรือเปล่า
เออ
มันก็บอกว่าขอโทษพี่ผมยิงลมๆผมไม่ได้ตั้งใจ
เอาก็จบเลยดิทั้งนั้นอ่ะ
จบเฮียอะไรมันมันจะจบเฮียอะไรถ้าถ้ากูไม่ขับตามมันมันจะขอโทษกูไหมล่ะ
นี่มาเนี่ย
เออเออเออ
ถูกปะ
แต่มันก็ขอโทษมึงแล้วไงมึงขับตามไปอ่ะ
ใช่อ่ะแล้วถ้ากูไม่ขับตามไปอ่ะ
อันนี้อันนี้มึงจะเอาอะไรจากมันทั้งนั้นมึงจะเอาอะไร
กู
สวัสดีครับพี่
จากมันทั้งนั้น
จะเอาชื่อตี้ปืนกูล้อเล่นกูล้อ
ชาย
มึงอย่าไปยาวเนี่ย
เล่นกูอยากคุยเฉย
ข้อไหนข้อไหนข้อไหน เอเอสข้อไหน
สวัสดีครับ
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่พวกนี้ไม่ใช่พวกนี้
ไม่ก็ถามไอ้
คนไหนที่ขับโทรมาด่าตอนที่เล่นกิจกรรมชิงธงบ้านกับเอ็มดีครับ
ผมผมผมอยู่ในรถครับผมอยู่ในรถ
อ่ะแล้วแล้วยิงทำไมครับยิงทำไมยิงทำไม
อ่าผมแบบยิงฟ้ายิงถนนตั้งแต่อยู่ในบ้านพี่เอาจุดมัน
ยิงฟ้า
ไม่
คือ
ยิงถนนไอสัตว์กูขอแทงได้ไหม
แต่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 มันยิงใส่รถผมเม็ดหนึ่งครับตอนที่ขอโทษกันเสร็จแล้วอ่ะแล้วผมถึงขับไล่ไง
มันเออเออผมจะเล่าอย่างนี้พี่มันเป็นจังหวะที่ชนพอดีแล้วพวกผมยิงเล่นกันพอดีเลยพี่
แม่งยิงฟ้ายิงถนน
ไม่เราเราขอโทษเรากำลังแยกย้ายกันนะครับตอนนั้นอ่ะ
อ๋อโทษที
ผมก็กำลังจะขับรถไปแต่ยิงมาเม็ดหนึ่งเป้งผมก็เลยขับไล่เลยผมก็เลยหันรถก็ขับไล่เลย
ถ้าจังหวะนั้นผมไม่รู้ว่าว่าใครเป็นคนยิง
แล้วแล้วเรายิงทำไมครับมันมันมัน
ไม่
กระสุนมันฟรีหรือว่าไงครับเลยถึงยิง
ใช่กระสุนจากไอ้นี่ไงพี่ชิงบ้านโอ้ผมเลยยิงเล่นกัน
ไม่ผมถามว่ามันมันยิงแล้วถ้ามันไปโดนคนอื่นอ่ะที่ไม่ใช่ผมอ่ะ
แล้วมันจังหวะมันพอดีกันเปเลยพี่ตอนชนพี่แล้วก็อันนี้เลย
ตอนนั้นมีใครบ้างบอล
มีพี่อะไรวะมีพี่อะไรวะพี่เก จิม แล้วก็พี่ซีไปนอนหมดแล้วมั้ง
ตอนแรกผมนึกว่าเป็น เอ็ม ดี เว้ยเพราะผมขับไปถึงหน้าบ้าน เอ็ม ดี เลยถูกไหม
เฮ้ย
ขับไล่ไปถึงหน้าบ้านเอ็มดี
ใช่อ่ะใช่
ไอ้เหี้ยแบ็คเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
เลยถูกไหม แต่ก็ยังยิงตลอดทางถูกไหม
ใช่ครับพี่ใช่แบบยิงเล่นกันเฉยๆเลยพี่ไม่ได้มีเจตนาแบบยิงรถพี่จริง
ก็เข้าใจแต่มันโดนรถพี่ไงถูกไหม
ไม่ปัญหาคือ เขาเขายิงมึงแล้วเขาไม่ขอโทษถูกป่ะเอสตอนแรกอะ
ใช่ใช่กูกู
ๆต้องถามน้องอีกคนน้องอีกคนบอกว่าขอโทษแล้วพี่
ใช่ขอโทษแล้วครับตอนชนรถถูกไหม แล้วเรากำลังจะแยกกันผมไม่ติดใจอะไรชนรถก็ก็ปกติใช่ไหม แต่อยู่ๆมันมีกระสุนมาเม็ดหนึ่งเป้งผมก็เลยขับไล่ขับกวดไปยันหน้าบ้าน เอ็ม ดี เลยถึงมึงแล้วเพิ่งมาขอโทษหน้าบ้าน เอ็ม ดี ถูกไหมที่ผมถาม ว่าว่ายิงเล่นทำไมครับยิงผมทำไม มีอะไรหรือเปล่าผมพูดอย่างนี้
ใช่อย่างอย่างที่ผมเล่าเลยแต่กระสุนเม็ดนั้นอ่ะผมไม่รู้จริงๆเลยใครหันก็บอกปืนไป
แล้วผมถามว่าแหลมหรือเปล่า เขาอยู่กันสี่คนนะครับ
คือผมต้องหาเองไหมครับว่าใครเป็นคนยิงให้ผมหาป่ะหรือว่าจะหาให้ผม
คือถ้ามันไม่ยิงโซนโดนผมอะผมไม่ขับรถไล่หรอกเพราะมันมันเล็กน้อยอะ
สลิงแตก
เราชนรถกันเราก็ขอโทษกันปกติถูกแล้ว เองก็ขับไปพี่ก็ขับไปแต่เองยิงมาเม็ดหนึ่งเป้ง ไม่งั้นพี่จะไล่ไล่ทำไมมีเหตุผลทำไมที่พี่ต้องไล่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 เองไปหน้าบ้าน เอ็ม ดี เลย
นี่เข้าใจพี่นี่เข้าใจ
ไม่พี่ถามคำเดียวว่าก็เองนั่งอยู่บนรถสี่คนเองบอกเองไม่รู้ใครยิงเองจะหาเองหรือให้พวกพี่หาว่าใครเป็นคนยิง
แล้วผมยิงเองก็ได้พี่เพราะผมมีปืน
ผมยิงเองก็ได้
ไม่ใช่แบบนี้สิ
แล้วใครยิงสรุป
อันนี้เองเองเหมือนเองปัดปัดปัญหา
เออมึงมึงอะไรของมึงเนี่ย
ไม่มันก็ยิงกันทุกคนนะพี่แต่ไอ้ก็บอกนั้นนะไอ้คนที่ที่อยู่ไอ้เหตุการณ์ตอนนั้นตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียว ที่เหลือไม่ได้อยู่ในเมืองหรือไปนอนแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจ
กูบอกเลยมันโดนสลิงแตก
แล้วแต่มึงไงเอสมึงอยากยังไงอะ
ไม่รู้ว่ะ
มึงอยากเจอคนที่เขายิงมึงไหมล่ะหรือว่าไงอะ
กูก็อยากได้คำขอโทษที่มันจริงใจกว่านี้ถ้าถ้าถ้ากูไม่กูขับไล่ไปอ่ะคือมันมันไม่ขอโทษกูแน่นอนอ่ะ
อ่ะไอไอตอนหน้าบ้านผมมาเป็นคนขอโทษแต่อีกไอจุดที่ชนกับพี่อ่ะอันนั้นมาน้องอีกคนขอโทษดิ
อ่ะไอตรงนั้นนะพี่ไม่ติดใจอะไรเพราะว่าขอโทษแล้วพี่พี่ก็ไม่ได้พี่ก็ขอโทษเหมือนกันว่าเออขอโทษครับพี่ติดใจตรงที่จะยิงทำไมกระสุนมันฟรีมันมันมันถึงถึงต้องยิงเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเข้าใจอาจจะยิงเล่น
ใช่ใช่พี่ผมเข้าใจพี่อยู่ผมเข้าใจพี่
เออ
ยิงเล่นแต่มันไปโดนรถไงแล้วทีเนี้ยแค่ยิงเสร็จเออแทนที่จะขอโทษแบบเพื่อนพี่ต้องขับตามไปถึงที่ใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็ใครใครเป็นคนขอโทษมึงนะแต่สุดท้ายก็ยังไม่รู้เลยใครเป็นคนยิงไอ้เจ้าตัวที่ยิงยังไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมมันยากขนาดนั้นแต่การยิงมันยิงมันยิงก็ยิงง่ายดิคลิกยิงเลยถูกปะ
เจ้าเจ้าตัวคงรู้แต่ผมอะไม่รู้ว่าอีกอีกสองคนอะไปนอนกันยังพี่ไอไอประมาณเนี้ยที่ผมจะสื่ออะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปคุยแล้วเดี๋ยวผมตามมาให้พรุ่งนี้ไหมพี่
ใช่พี่เดี๋ยวผมไปตามมาให้ไหมพี่
เพราะนั่นน่าจะแยกย้ายแล้วพี่
อืม
แล้วเดี๋ยวผมไปหา
ไม่ผมผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกแต่เสียงยังล้อหลอกอยู่เลยตอนที่ผมไปขับไปถึงหน้า
ประมาณ
กูบอกเลยนะ
บ้านอ่ะผมชนเลยผมบอกว่า
คุยพวกนี้มึงสวยนะ
แล้วผมก็พูดเลยว่ายิงยิงยิงผมทำไมล่ะครับมีมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแหลมแหลมทำไมครับ
ล้อหลอกมึงว่าเลย
แต่หลังจากพี่พูดคำนี้มาแล้วผมก็เอ่ย
พี่พูดอย่างนี้เลยถูกไหมแล้วเองก็บอกว่ายิงพี่ผมยิงลมลมผมยิงลมลม
เอ่ยขอโทษเลย
เองพูดว่ายิงลมลมก่อนถูกไหม
ประมาณหลังจากคอนจบนั้นที่ผมจำได้แล้วผมก็พูด
ไม่อาจจะไม่ใช่เองพูดก็ได้อาจจะไม่ใช่เองเองอาจจะพูดขอโทษแต่คนอื่นอ่ะมันมีคนพูดว่ายิงลมลมผมยิงลมลมครับผมยิงลม
สวยนะกูบอกก่อน
เดี๋ยว
คือไม่ไม่ได้อยากมีปัญหาแค่อยากรู้ว่าทำไมทำไม
คุยไปแล้ว
กระสุนมันฟรีต้องยิงเล่นด้วยเหรอ
เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามน
เนี่ย
้องคนนั้นมาขอโทษแบบพี่อีกทีได้ไหมพี่แต่ตอนนี้น่าจะตามไม่ได้แล้วพี่
อยากได้บัตรแฟชั่น normal นี่
ได้ได้พี่พี่ยังไม่ได้ติดใจอะไรมากมายหรอก แต่เองยังล้อหลอกอยู่เลยอ่ะเองเองเหมือนเองกำลังคึกคะนองอ่ะนั่งกันอยู่สี่คนอ่ะเพื่อนกันอ่ะเข้าใจไหม
ได้ครับพี่แต่ เข้าใจพี่เข้าใจ
เองก็ไม่รู้หรอกว่าพี่เป็นใครใช่ไหมล่ะตอน
กูไม่ต้องถึงมือสวย
ใช่พี่ใช่ประมาณนั้นเลยพี่
ตอนแรกอ่ะ
คือแค่อยากต้องการคำขอโทษจากจริงใจอะครับแค่นั้นแหละมันไม่ยากหรอกเนาะ
ไม่ แต่ถามว่าพวกผมตกใจไหมตอนผมมาตกใจนะที่รู้ว่าเป็นพี่อะตอนนี้พี่กวดมาตรง
อืม
ตอน
หน้าบ้าน
จริงๆไม่ต้อง
รู้
เอ็มดี
ตกใจหรอกครับจริงๆคือมันไม่ควรทำอย่างนี้กับใครด้วยครับเอา
ว่าเป็นพี่
ใช่ไม่ว่า
จริงๆ
ตอนรู้
ถ้าไม่ใช่
จะเป็นใครก็ไม่ควร
ว่าเป็นพี่
ว่าผมเคยไปยิงใส่ใครก็ได้หรอ
ทำ
ถูกไหมครับ
ใช่พี่ใช่แต่อันนี้ขอโทษจริง
อย่างนี้ผมก็ไล่ยิงคนไปทั่วเดี๋ยวถ้าผมเดือนอะ
ผมผมอะเข้าใจเว้ยว่าว่าชนกันนะขอโทษอะมันถูกแล้วไม่ได้ติดใจอะไรเลย แต่ตอนจะแยกกันอะมันยิงมาเม็ดนึงจริงๆเว้ยไม่งั้นผมไม่ไล่หรอกเอาจริงผมก็รีบกลับไปกันบ้านผมเหมือนกันกิจกรรมผมก็มีเหมือนกัน
เสียงเสียงมันเป็นไงพี่จำได้ไหม
ก็เสียงยิงเข้ารถอะครับ
ไม่หมายถึงเสียงคนพูดอะพี่
คนที่มันล้อหลอกมึงอะเอที่มึงบอก
ไม่ไม่ไม่รู้นั่งกันอยู่สี่คนหน้าบ้านอ่ะเองเองไม่ได้ยินเหรอที่เองมันบอกว่าผมยิงลมๆครับผมยิงลมครับ
มันคือใครวะปอน
ๆนี่รถมันมีจิมกับ จิมกับเกย์พี่เกย์อ่ะ มีปืนแล้วก็ผมอ่ะ
แล้วผม และและแล้วผมถามว่าอันนี้แหลมเหรอครับมันถึงจะขอโทษอ่ะเข้าใจ feel ปะ จะทำใส่ใครมันไม่มันไม่ควรอ่ะเข้าใจไหม
ระยะมันไกลไหมพี่
ระยะไกลคือยังไงครับ
ระยะระยะจากกระสุนยิงเข้าพี่อะ
ไม่ไกลครับออกออกเหมือนกำลังก็จะออกตัวกันอ่ะมันยิงมาเม็ดนึงอ่ะ
อ๋อ
ผมหันเลยแล้วผมหันแล้วผมไล่ยันหน้าบ้าน เอ็ม ดี อ่ะ
เหี้ยแล้วรถแล้วรถแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามให้แล้วเดี๋ยว
จอดหน้าบ้านเลยตอนแรกตอนแรกผมคิดว่าเป็นเอ็ม
แล้ว แล้วรถพี่กูแรงไง
ดี เขาแหลมใส่หรอหรือว่ายังไงตอนแรกอ่ะผมก็เลยบอกเพื่อนผมผมคิดว่าเป็น
โอ้โอ้ เออ
เอ็ม ดี เพราะชุดก็สีน้ำเงิน
เออเออ
แต่พอถามเขาแล้วมันไม่ใช่ครับ
พี่เดี๋ยวผมพรุ่งนี้เดี๋ยวผมตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตามให้พี่
พรุ่งนี้มึง
ทั้งทั้งทั้ง
เซตเซตนั้นอ่ะ
ทั้งทั้งทั้งบนรถทั้งสี่คนเลยพี่
พรุ่งนี้มึงซวยนะกูบอกก่อน
ใช่พี่ จะตามอีกสามคนให้พี่
อ่า แต่จริงๆ
ฮัลโหลน้อง
ยาวอะไร
ไม่ไม่ไม่ได้กูไม่ได้เอาอะไรเพื่อนแต่กูแค่แบบว่า
เดี๋ยว
หน้าบ้านเรา
มันไม่ควรทำอ่ะ
เออรู้แล้วเนี่ย
กี่โมง
เออกูแค่กูไม่ได้อยากมีเรื่องมีปัญหาหรือว่าอยากอะไร
คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
เฮีย
แต่คือคือกูอยากให้เขาเนี้ย
ไปตาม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 คนนั้นไปตามไปตามคนนั้นมาแล้วนะครับมาคุยอีกทีหนึ่งแล้ว
เนี่ย
ได้พี่ได้พี่
ค่อยว่ากันทีหลังพรุ่งนี้
เจ้าสิเลือกอันใด
ไม่ว่าเขาจะเป็นใครประชาชนหรืออะไรเขาก็ไม่ควรทำอ่ะ
ว่าจะได้รู้เรื่องอ่ะ อืม
ก็ไก่กับฮอนทั้งคู่ไหม
ไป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 ตามมานะกูน่ะ
ได้ได้ครับพี่
ได้พี่ขอขอโทษอีกทีหนึ่งพี่
เฮีย
ครับพี่ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามน้อง
ขอโทษนะครับขอโทษ
โอเค
มาให้พี่
นะครับ
มันมันไม่ได้เป็นไรครับมันไม่ได้เป็นไร
ครับผมครับผมเอ็กซ์มึงขับเลย
ได้ครับพี่ขอบคุณ
พรุ่งนี้
ขอโทษอีก
ครับ
มึงเจอ
เอเคไป
ทีครับพี่
ลูกสามห้าเจ็ดร้านเฮีย
ขอบอ
ขอบอกครับ
สม กูว่า พรุ่งนี้มึงเจอลูกสามห้าเจ็ดร้านเฮียสมแน่ ผมบอกเลยพรุ่งนี้ เดี๋ยวมันเจอลูกสามห้าเจ็ดร้านเฮียสมอะ
ไม่ไม่กูอะไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้มันขอโทษเว้ยไอ้เหี้ยแต่มันยิงแล้วมันหูกูขับ
ไปสภาส่งไปสภาหน่อยส่งไปสภาหน่อยไปปล่อยเช่ารถ
เฮ้ยเฮียไปชวนเขาตกน้ำอีก
ฮะ มึงชนใครอ่ะ ตกไหม
ใคร
ตกดิเฮียถาม
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ว่าตกไหมล่ะคา
สวย
ฟาวไอ้เหี้ยฟาวไอ้เหี้ยฟาวปล่อยไปเลย
ไม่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 เอามันขึ้นมาเดี๋ยวมันจมปล่อยมัน
ใช่เหรอ
อ้าวมันจมไหมเนี่ย
อะไรเนาะ
จมแล้วตอนแรกยังไม่จม
เออ ไอ้ฟาวมานี่
อ้าวไม่ใช่
ฟาวฟาว
ไม่ใช่ฟ้าวใครไม่รู้
ใครอะ
แต่รถไอ้ฟาวนี่
เออเดี๋ยวพาไปพาวเดี๋ยว
โอ้ย
ไอ้
พา
พี่
ฟาวเนี่ยไอ้ฟาวอะ
พาพาหนูไปบ้านมึงอยู่บ้านใครนะ
มึงฮะ
ใครอะคุยกับใครอะ
ฮะ
หนูคุยกับ
พี่
ไอ้ฟาวอะ
ใครอ๋อคุยโทรศัพท์
ไปบ้านเมื่อกี้ที่พี่มีไอ้นี่กันอ่ะพาไปหน่อยได้ไหมเอ้ยไม่ได้เลยดิมึงกูไม่มีรถแล้วอ่ะมึงมีรถไหม
อ๋อ
เออไปรับไอ้ฟาวไปรับไอ้ฟาวอยู่ไอ้ฟาว
ฮะ อ๋อโอเคแล้วฟ้าวฟ้าวอยู่ไหน
ฟาวอยู่บ้านไดเอ็ก
โอเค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 
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ฆ่าหนูไหน
โอเคโอเคโอเค
กูบอกเลยพรุ่งนี้มันเจอลูกสามห้าเจ็ดเฮียสม หลังพระรามสอง กูบอกเลยมันสวย ขึ้นมาสิ
มึงฆ่ากูดิ
ไม่รถมันพอครับรถมันเออไม่พอนะ
อ๋อพอเหรอ
ไม่พอไม่พอ
ไปละพาเลย
แล้วไปไหนนะสภาโอเค
สามห้าเจ็ดล้านเฮียสมพรุ่งนี้มึงเจอแน่กูดูทรง
บ้านเด็ก
สภาไปไหนวะ
เฮ้ยเอส
คุยจบแล้วอยู่ตรงหน้าบ้านกากินังเลย
เอ๊หน้าบ้านฟาวเดอร์อะ
อะไรนะ อะไรนะพี่
หน้าบ้านฟาวเดอร์
ตรงไหนตรงค่ายทหารเนี่ยทางเข้าค่ายทหาร
เฮ้ย เฮียมันไม่ได้คุยกับกู
เออมันไม่รู้ตัวมันเดี๋ยวพรุ่งนี้มันตามตัวมาให้
เย่มึงดูคำพูดมึงดูรุ่นใหญ่เนาะ
ตายโดยไม่รู้ตัวเหรอ
เฮ้ยเสร็จแล้วไอเอสพากูไปไอเอส
มึง ไม่มึงมากับสาวแล้วเสียงมึงเป็นอะไรวะไอ้ฟาว
ให้กูให้กูพาไปไหน
อะไรครับอันนี้คือเพื่อนโรซีผมครับ
มึงก็กลับไปที่ที่โพหินใช่ไหม
อ๋อแล้วเสียงมึงเป็นอะไรแล้วเสียงมึงเป็นอะไร
เออได้
ไม่มึงเก็บรถตรงนี้แล้วกูจะไปละ
เพื่อนผมเป็นอย่างนี้ครับผม
อะไรกูจะไปยังไงอ่ะ
ไอ้ฟาไอ้ฟาร์มีรถไหมฟาร์ไอ้ฟาร์มีรถไหม
พารถพาไปเมื่อกี้
ให้เพื่อนเบิกให้
<laughs> ไอ้กูไปได้รถอ่ะ
เนี่ยที่พารถเนี่ย กูไปละ ไปนะ ไอ้ไอ้เค้กไปไปส่งเอสหน่อยเค้กส่งเอสหน่อย
เออเพื่อน
อันนึงผมปล่อยเช่ารถพี่
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
คนไหนเช่ากูวะ